สวัสดีค่ะ พบกับแม่เดพาเที่ยวจ้า วันนี้แม่เดจะพาทุกคนไปชม คนเลี้ยงผึ้งและผึ้งเลี้ยงคน ณ วิสาหกิจชุมชนกลุ่มเลี้ยงผึ้งโพรงมุสลิมทุ่งพญาไปกันเลย ชุดพร้อม รังผึ้งพร้อม แต่เอ๊ะเราจะเก็บผึ้งกันยังไงล่ะเนี่ย อ๋อ นึกออกแล้ว บังเหมช่วยเราได้ค่ะ เหมสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
หนึ่ง รมควัน สอง ยกรังผึ้ง สาม ตัดน้ำผึ้งค่ะ สี่ ใช้มีดเปิดปากรังน้ำผึ้งค่ะ ห้า นำรังผึ้งไปกองใส่ภาชนะ แล้วเราก็จะได้ผลิตภัณฑ์แบบนี้จ้า มาเหมคะที่นี่มีอะไรเด่นเหรอคะ
อ่านี่ต้นต้นจำรัดหรือว่าภาษาบ้านเขาเรียกว่าต้นตะเคียนขาว คือเมื่อเมื่อผึ้งไปตอมแล้วไปเอาน้ำผึ้งจากมันน้ำผึ้งจะกลายเป็นสีทอง
ว้าว ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ต้องขอขอบคุณมังเหมมากเลยนะคะที่พาแม่เดะ
ครับ ครับ ยินดีต้อนรับครับ
เที่ยวชมและชิมน้ำผึ้งที่หวานหวานนะคะสำหรับท่านใดสนใจก็ให้ติดต่อมาตามที่อยู่นี้นะคะอ่าค่ะสุดท้ายแล้วแม่เดะขอฝากนิดนึงนะคะ ไม่ว่าน้ำหวานจะหวานหวานยังไง ก็อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามแม่เดะด้วยนะคะ บ๊ายบาย
วันนี้มาที่นี่มีบางเหมพาเที่ยว มาชมน้ำผึ้งหยดเดียว ที่หวานและเสียว
ฟินเวอร์